สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราก็อยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผมเรามาพูดถึงพลังปราณดาบนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับผมก็ อาชีพที่จะเล่นจะมีหลากหลายอาชีพเนาะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง ปราณอาชีพดาบปราณอาชีพดาบแรกเริ่มนะครับผมมันก็จะมีทั้งหมดอ่ะ ห้าปราณนะครับผมที่มีให้เราอัพนะครับผมก็จะเป็นเอ่อพลังทลายภูผานะฮะเพิ่มค่าโจมตีขั้นต่ำนะฮะ สอง โจมตีวิญญาณนะครับเพิ่มค่าเพิ่มความแม่นยำนะมันบอกเลยเนี่ยว่าเพิ่มค่าอะไรนะ เออค่าโจมตีขั้นต่ำความแม่นยำนะครับผมอันนี้ไล่ลำต่อเนื่องเพิ่มโอกาสการโจมตีต่อเนื่องนะฮะ อ่ะ ต่อมาพายุข้างเพิ่มระยะเวลาในเอ่อ ระยะระยะเวลานะการโจมตีด้วยความรุนแรงมากคลั่งนะฮะ เพิ่ม damage ตอนโกรธนั่นแหละนะครับผม ต่อมาหนักดังบรรพตนะฮะก็พลังป้องกัน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและพลังชีวิตบวกสองนะครับอันนี้คือปานถึก นะฮะ ระหว่างที่เราเวลเนี่ยตัวละครเราอะไรระหว่างที่เราเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสิบเนี่ยเราควรจะอัพปราณอะไรนะผมมีทั้งหมดเก้าแต้มปราณ นะฮะสำหรับผมนะฮะปราณที่จะอัพอันแรกก็คือความแม่นยำนะฮะความแม่นยำหนึ่งแต้มดูดิ อัพไปหนึ่งแต้มนะเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลจะตันที่ยี่สิบ ไม่ไม่มีการบวกประดับหรือว่าอาวุธที่บวกมากกว่าสิบหรือว่าบวกพลังปราณสองนะฮะ เนี่ยแต้มปราณมันจะตันแค่ยี่สิบเท่านั้นนะฮะ ก็เราอัพหนึ่งแต้มนะเลเวลที่หนึ่งแต้มเนี่ยคือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเพิ่มสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดดู อันนี้คือสาเหตุที่เราอัพ นะฮะ ต่อมา โกรธฮะอ่าเพิ่มขึ้นสิบสามวิฮะ จากเดิมอ่ะเราโกรธไม่นานพอนะแป๊บแป๊บหมดนะฮะเราเพิ่มไปอีกสิบสามวินาทีต่อหนึ่งแต้มอัพ นะฮะหนึ่งแต้มอัพคือเลเวลหนึ่งนะพอเลเวลถัดไปเนี่ยจะเพิ่มแค่สามแต้มเห็นไหม เลเวลถัดไปมันจะบอกอยู่ว่าเพิ่มสิบหกส่วนความแม่นก็เพิ่มขึ้นหนึ่งทีละเปอร์ทีละเปอร์นะฮะ ต่อมา สิ่งที่เราอัพก็คือป้องกันฮะอ่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุด สามเปอร์เซ็นต์ นะชีวิตบวกสองนะฮะอ่าอันนี้คิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเรายิ่งถึกก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ นะฮะมันก็จะถึกตามเปอร์เซ็นต์นะฮะ นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเออไม่ใช่ตามเปอร์เซ็นต์โทษทีนะครับพลังป้องกันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ต่อมาพลังโจมตีฮะอ่ะ หนึ่งเปอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่งเปอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดาบไม่ได้โจมตีแรง ดาบบอกเลยว่าไม่ได้โจมตีแรงนะครับ สิ่งที่เราอัพต่อก็คือ ลงเต็ม max ฮะ อ่ะ เนี่ย ใช้หมดแล้ว นะฮะ ที่เลเวลสิบนะฮะ ก่อนเปลี่ยนคลาสเราก็จะอัพปานไว้ประมาณนี้นะ โจมตี ความแม่นยำ โกรธ และป้องกัน นะครับ เพราะยังไงช่วงเลเวลแรกๆเนี่ย เราไม่ได้โดน monster โหดร้ายไร้ปาณีกับเรามากนะฮะ สบายมาก นะครับ ก่อนเปลี่ยนคลาสเราก็อัพปานไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะ บ๊ายบาย